หลายคนคงเคยเจอปัญหาที่ว่าเวลาเราทำงานใน Excel ใช่ไหมครับ เวลาเราใส่สูตรไปทีหรือว่าจะรันลำดับเลขทีนึงเนี่ยข้อมูลเนี่ยเรามีจำนวนมากนะครับเป็น100 200 record แบบนี้ครับต้องมานั่งลากกว่าจะถึงด้านล่างเนี่ยใช้เวลานานนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมมี trick แล้วก็เทคนิคดีๆไม่กี่ขั้นตอนนะครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆมันจะช่วยให้เพื่อนเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะฮะเดี๋ยวจะมีวิธีการทำยังไงนั้นตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป เบื้องต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ไฟล์งานที่เพื่อนต้องการจะทำก่อนมาดูอันแรกก่อนนะครับอันแรกคือของผมเห็นไหมครับว่าผมมีที่จำนวนราคาแล้วก็รวมราคาทั้งหมดไอ้ ตรงที่เนี่ยผมจะต้องการใส่หมายเลข1 2 3นะครับ มันมีข้อมูลเยอะมากผมขี้เกียจที่จะมานั่งแบบนี้1แล้วก็มานั่งลากแบบนี้เห็นไหมครับ ถ้าข้อมูลมีเป็น 200-300 เราจะทำยังไงครับมานั่งลากในเสียเวลาเผลอๆนั่งลากผิดลากถูกอีกนะฮะมาดูอันแรกก่อนวิธีการแก้ไขปัญหานี้ครับก็คือให้เพื่อนๆพิมพ์ตรงนี้แล้วฮะถ้าเพื่อนๆพิมพ์เลข1ให้เพื่อนๆเอาเมาส์นะครับ มาชี้ตรงที่มุมนะฮะมุมตรงนี้ นะครับให้มันเป็นรูปกากบาทสีดำๆนะครับจากนั้นก็ดับเบิลคลิกซ้าย2ทีนะครับปั๊บนี่เห็นไหมครับว่ามันจะใส่จำนวนให้เราอัตโนมัติมาจนถึงด้านล่างจนถึงข้อมูลสุดท้ายให้เราเลยนะครับง่ายๆเราไม่ต้องเสียเวลามานั่งลากลงมาเนี่ยครับเผลอๆลากผิดลากถูกอีกนะฮะเนาะอันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเราใช้ช่องเดียวแบบนี้นะครับมันจะเป็นการทำซ้ำลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ถ้าเราจะต้องการให้มัน รันเป็นเลข1 2 3เราจะทำยังไงใช่ไหมครับก็ให้เพื่อนๆแบบนี้ครับให้ช่องแรกใส่เป็นเลข1แล้วก็ช่องที่2ใส่เป็นเลข2นะครับแล้วก็ คลิกช่องแรกแล้วก็กดชิปค้างไว้นะครับแล้วก็มากดในช่องที่2นะครับย้ำนะครับว่าจะต้องกดชิปตรงคีย์บอร์ดนะครับกดตรงช่องแรกเสร็จแล้วกดชิปค้างไว้ชิปตรงคีย์บอร์ดนะ จากนั้นก็กดตรงที่เลข2ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาเมาส์มาไว้ตรงที่มุม ล่างด้านขวาเหมือนเช่นเดิมนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกซ้าย2ที นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆว่ามันจะ run เลข number ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับมันจะพอดีกับข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือนะครับถามว่ามันใช้ในกรณีไหนได้บ้างกรณี run เลขได้1ละถามว่าเวลาเราใส่สูตรมันสามารถทำได้ไหมเดี๋ยวมาลองดูครับ ช่องรวมราคาทั้งหมดตรงนี้ใช่ไหมครับผมจะต้องเอาช่อง จำนวนคูณกับราคาใช่ไหมครับมันก็จะได้ราคาทั้งหมดออกมาใช่ไหมผมก็กดเปิดฟังก์ชันเลยครับเท่ากับจำนวนคูณด้วยราคาตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็กด enter ไปนี่ เห็นไหมผมก็จะได้รวมราคาทั้งหมดเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันมีข้อมูลเยอะมากจนถึงด้านล่างเลยนะครับเหมือนเดิมครับก็ให้เพื่อนๆไปคลิกตรงช่องที่เราจะต้องการนะฮะต้องการให้มันรัน จากนั้นก็เอาเมาส์มาคลิกมุมล่างด้านขวาของ Excel นะครับจากนั้นก็ดับเบิลคลิกซ้าย2ทีเหมือนกัน ปั๊บเห็นไหมครับว่าตอนนี้มันก็จะคำนวณให้เราอัตโนมัติเลยนะครับง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนนะครับดีกว่าเรามานั่งผมว่าดีกว่าเรามานั่งเนี่ยฮะ ลากเป็นแบบนี้ฮะเพื่อนๆเนี่ยครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยมันมีเป็น 300-400 ตารางเนี่ยเราไม่เสียเวลาเยอะกว่านี้นะครับใช่ไหม เนาะบางครั้งเนี่ยคอมช้าบางครั้งบางอะไรบ้างเนี่ยมีปัญหาขึ้นอีกเนาะก็ หวังว่าจะเป็นทริคแล้วก็เทคนิคดีๆสำหรับชาว Excel หลายๆท่านนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยผมจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ